เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
โดยเนื้อหาข้อที่สามของคอปบ่งชี้ว่าการดำเนินคดีอาญาในความผิด ในคดีความผิดตามพรก.การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ความผิดฐานมั่วสุมกันตั้งแต่ สิบ คนขึ้นไปตามมาตรา สองร้อยสิบห้า แห่งประมวลกฎหมายอาญา และคดีที่เกี่ยวเนื่องซึ่งก็เป็นช่วงเหตุการณ์ความรุนแรงทางการเมืองทั้งก่อนและหลังการปฏิวัติเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รวมทั้งคดีที่เกี่ยวเนื่องกับการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แห่งประมวลกฎหมายอาญาและพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งก็ล้วนเป็นเรื่องที่มีลักษณะเกี่ยวเนื่องกันเกี่ยวข้องกันกับความขัดแย้งทางการเมือง รัฐบาลนั้นสมควรที่จะดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินคดีในความผิดดังกล่าว ดังนี้ค่ะ สามจุดหนึ่ง เร่งรัดตรวจสอบให้ชัดเจนว่าการแจ้งข้อหาและการดำเนินคดีกับผู้ถูกกล่าวหาและจำเลยสอดคล้องกับพฤติการแห่งการกระทำผิดหรือไม่และทบทวนว่ามีการตั้งข้อหาที่รุนแรงเกินสมควรหรือการดำเนินคดีที่พยานหลักฐานอ่อนไม่เพียงพอต่อการพิสูจน์ความจริงหรือไม่ สามจุดสอง ดำเนินการอย่างจริงจังเพื่อให้มีการปล่อยชั่วคราวอันเป็นสิทธิพื้นฐานของผู้ต้องหาและจำเลยเพื่อให้ผู้ต้องหาและจำเลยนั้นสามารถต่อสู้คดีเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์และลดผลกระทบที่เกิดขึ้นกับตนเองและครอบครัวอันเกิดจากการถูกจำกัดเสรีภาพ สามจุดสาม สมควรจัดหาสถานที่ในการควบคุมที่เหมาะสมที่ไม่ใช่เรือนจำปกติเป็นสถานที่ควบคุมที่ผู้ต้องหาและจำเลยดังเช่นที่เคยใช้กับนักโทษทางการเมืองในอดีต สามจุดสี่ สมควรที่จะนำเอาหลักวิชาการเกี่ยวกับความยุติธรรมในระยะเปลี่ยนผ่านและความยุติธรรมความยุติธรรมในเชิงสมานฉันท์นะคะมาศึกษาและปรับใช้ด้วยเหตุนี้ในระหว่างที่มีการศึกษาถึงแนวทางในการมาตรการในการดำเนินนำมาตรการต่างๆที่เหมาะสมกับสถานการณ์ความขัดแย้งในประเทศไทยมาใช้สมควรขอความร่วมมือให้อัยการชะลอการดำเนินคดีอาญาเหล่านี้ไว้โดยยังไม่พิจารณานำคดีขึ้นสู่ศาลโดยรอให้มีข้อมูลที่ครบถ้วนในทุกๆด้านที่ถูกต้องและเชื่อถือได้ ซึ่งตรงนี้ค่ะก็ถือว่าน่าชัดเจนในระดับสำคัญแล้วนะคะว่า กำหนดการกลับประเทศของพันตำรวจโททักษิณ ไม่ได้ถึงทางตันค่ะในเรื่องของแค่การพระราชทานอภัยโทษแต่จะมีความต่อเนื่องไปจนถึงการนิรโทษกรรมหรืออาจจะใช้ช่องทางการแก้ไขรัฐธรรมนูญในมาตรา สามร้อยเก้า หลังจากที่รัฐบาลได้ทำการเปิดประเด็นด้วยการบรรจุให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นนโยบายเร่งด่วนนะคะตามที่ได้มีการแถลงในสภาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาซึ่งก็ไม่ต่างจากการ จากระเบิดเวลาจากเวลาระเบิดเวลาลูกใหม่เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่ฝ่ายสนับสนุนและก็ฝ่ายต่อต้านพันตำรวจโททักษิณนั้นได้มีการออกมาประกาศจุดยืนล่วงหน้าของแต่ละฝ่ายกันอย่างชัดเจนแบบนี้ค่ะ โดยทางด้านของนายขวัญชัยไพรพนานะคะประธานชมรมคนรักอุดรก็ยืนยันว่าคนเสื้อแดงนั้นยังคงเดินหน้าชุมนุมใน ยี่สิบ จังหวัดภาคอีสาน และเนื่องจากนี้นอกจากนี้ยังมีคนบางกลุ่มที่ต่อต้านรัฐบาลก็ยังไม่หยุดการเคลื่อนไหวโดยอ้างว่าเป็นแผนทำลายรัฐบาลโดยเฉพาะ ขณะที่นายสนธิลิ้มทองกุลแกนนำกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยประชาธิปไตยนะคะก็กล่าวว่าเมื่อใดก็ตามที่รัฐบาลดำเนินวิถีทางให้พันตำรวจโททักษิณกลับประเทศไทยโดยไม่ผิดกฎหมายจะไม่ยอมเด็ดขาดเชื่อว่าการชุมนุมจะชุมนุมยาวนานจะมีคนเข้ามาร่วมเป็นหมื่นเป็นแสน นอกจากนี้แล้วค่ะในวันนี้เองพลเอกสมเจตบุญถนอมสวสรรหาประธานภาคีเครือข่ายสยามสามัคคีนะคะก็ได้อ่านแถลงการภายหลังการหารือของ สามสิบสอง องค์กรเครือข่ายอาทิกลุ่มปัญญาสยาม กลุ่มสมัชชาประชาชนกลุ่มเครือข่ายธุรกิจเพื่อสังคมองค์กรนักศึกษารามปี ห้าสิบ ต่อประเด็นการออกพระราชกฤษฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษของรัฐบาลนะคะ นางสาวยิ่งลักษณ์ โดยบอกว่าเครือข่ายนั้นยืนยันจะเดินหน้าถอดถอนคณะรัฐมนตรีจากกรณีดังกล่าวกันต่อไปเพราะถือว่าเป็นการกระทำที่ได้ทำผิดสำเร็จแล้ว แม้ว่าในวันนี้คณะรัฐมนตรีนั้นจะได้มีการแถลงว่าไม่มีเนื้อหาที่อยู่นอกกรอบกฎหมายและไม่มีชื่อของพันตำรวจโททักษิณอดีตนายกรัฐมนตรีอยู่ในบัญชีรายชื่อแนบท้ายพระราชกฤษฎีกาก็ตาม โดยประชาชนที่จะร่วมลงชื่อทางภาคีได้จัดให้ลงชื่อในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่สวนลุมพินีเวลา สิบหกนาฬิกานอกจากนั้นแล้วในงานดังกล่าวก็จะมีการจัดเวทีเสวนาเพื่อนำเสนอข้อเท็จจริงกับประชาชนเรื่องรู้ทันเพทุบายทักษิณด้วย ทั้งนี้ค่ะภาคีเครือข่ายก็ขอเรียกร้องให้รัฐบาลนั้นยุติการกระทำใดๆที่มีผลช่วยให้พันตำรวจโททักษิณนั้นไม่ต้องรับโทษตามคำพิพากษาและหลุดพ้นจากคดีอาทิการแก้กฎหมายการออกพระราชบัญญัติล้างมลทินพระราชกำหนดนิรโทษกรรมและแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะ
วันนี้ตัวแทนประชาชน และองค์กรต่างๆที่เข้าร่วมประชุม ตามรายชื่อแนบท้าย ได้ตกลงร่วมกันว่า จะขับเคลื่อน ติดตามตรวจสอบ การดำเนินการของทักษิณชินวัตรและคณะรัฐมนตรี ภายใต้ชื่อ ภาคีเครือข่ายสยามสามัคคี ดำเนินการรวบรวมรายชื่อ เพื่อถอดถอนรัฐบาลต่อไป เพราะ การดำเนินการที่ผ่านมาของคณะรัฐมนตรี เป็นความผิดที่สำเร็จแล้ว จึงขอให้ประชาชน ที่ต้องการมายื่นรายชื่อถอดถอนเพิ่มเติม มายื่นรายชื่อได้ที่ณลาน พระบรมราชานุสาวรีย์ รัชกาลที่หก และเวทีลีลาศสวนลุมพินี ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกา จนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ซึ่งทางภาคีเครือข่ายสยามสามัคคี จะได้จัดเสวนาเรื่อง รู้ทันเพทุบายทักษิณ ประการที่สอง ขอเรียกร้องให้รัฐบาล ยุติการกระทำการใดๆอันเป็นผลช่วยให้พันตำรวจโททักษิณชินวัตร ไม่ต้องรับโทษตามคำพิพากษา และหลุดพ้นจากคดีทั้งปวง ไม่ว่า จะเป็นการออกพระราชกำหนด ล้างมลทิน พระราชบัญญัตินิรโทษกรรม และการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือการอื่นใด
คุณผู้ชมคะเราคงจะต้องจับตาสถานการณ์กันต่อไปนะคะในเมื่อรัฐบาลนั้นยังไม่ล้มเลิกแผนเพื่อที่จะช่วยเหลือพันตำรวจโททักษิณซึ่งก็ไม่ต่างจากการกดระเบิดเวลาระลอกใหม่ให้เกิดขึ้นค่ะช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่ค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก